เปิดเลย ก็ จริง ๆ แล้วด้วยความที่เรารู้จักกันมาอยู่แล้วอะเนาะก็จริง ๆ แล้วด้วย คือต้องบอกงี้ก่อนว่า เห็นข่าวก็ตกใจเห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกันครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับ ผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วมันก็มีเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรอย่างนี้ที่ที่มันมีเรื่องกฎเกณฑ์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้มันเป็นไปตามเรื่องกฎหมายนะครับ แต่ในฐานะของ น้องคนหนึ่งละกันก็ขอให้หายไวๆแล้วก็ เอ่อไม่กระทบเป็น injury ที่อยู่ต่อไป นานๆ ยาวๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในฐานะของน้องคนหนึ่งก็อยากจะ บอกว่าสู้ๆแล้วก็หายไวๆนะครับ
ตัวชินเองทราบข่าวแบบแบบพร้อมทุกคนเลยปะ
แป๊บนึง ผมรู้หลังคนอื่นด้วยคือ ผมเห็น อันแรกก่อน ที่เป็นเรื่องของ
โดนอ่าโดนฟัน
โดนฟันโดนอะไรอย่างงี้ ก็ ก็แค่ไปคอมเมนต์นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้ เรายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับ แต่พอเรา
เห็นคลิป
ใช่คือเมื่อคืนอ่ะผมมีไลฟ์อยู่ช่วงดึก แล้วเสร็จประมาณเที่ยงคืนอ่ะเพิ่งมาเห็นนะครับ ก็ ก็ตกใจเล็กน้อยนะฮะอ่าแต่ว่าก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกก็คือให้มันเป็นไปในตามเรื่องของกฎหมาย แล้วก็อะไรที่ เอ่อเราเป็นกำลังใจได้เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ว่าท้ายสุดแล้วก็อยากจะให้มันเป็นตามกระบวนการของกฎหมายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ในฐานะน้องเราเห็นเขาเป็นคนจอยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วป่ะคะ
เรารู้จักกันมานานมากแล้วครับ แล้วก็เรารู้ว่า เราก็เคยอยู่ในโหมดที่เราก็ไป enjoy สนุกสนานด้วยกันอยู่แล้ว แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันก็ต้องมีเลเวลของการ ความพอดีของมันนะในมุมผมผมรู้สึกว่ามันต้องมีความพอดีของมัน แล้วก็เมื่อวานก็แค่พอเห็นคลิปแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยมันไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราไม่คิดว่ามันจะไป escalate ในถึงระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยไม่ ไม่รู้ว่าแบบมันมันไปถึงตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คิดว่าพี่เป๊กเขามีเรื่องเครียดหรืออะไรในใจบ้างไหมครับ เขาถึงได้จอย
เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจผมจริง ๆ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรตรงนั้นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่าคนคนหนึ่งที่ ที่ enjoy ถึงขนาดนั้น ผมว่าก็น่าจะมีแหละมั้งถ้าถามผมนะ คือ ต้องเลือกใช้คำที่ระมัดระวังนิดนึง คือต้องบอกงี้ก่อนว่า ผมเชื่อว่าหนึ่งคนที่ ปาร์ตี้หรือสนุกสนานเนี่ย ผมว่า ถ้าไปใน ถึงจุดที่มัน ข้ามเลเวลบางอย่างไปเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ มาจากความ สบายในทุกมุมแหละถ้าถามผมนะต้องต้องบอกงี้ก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่ามันก็เป็นตัวที่มา ช่วยระบายบางสิ่งบางอย่างสำหรับบางคนได้นะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนด้วย แต่ส่วนตัวไม่ได้คุยกับพี่เป๊กมากพอที่จะรู้ว่ามีเรื่องอะไรที่เขา เป็นปัญหาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเขาหรือว่าคนที่สนิทกับเขาเนี่ยน่าจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้มากกว่าผมได้ดีกว่าผมใช่ครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ หลังจากนี้สภาพจิตใจเขาจากที่เรารู้รู้จักเขามา เราว่าเขาจะเขาเรียกอะไรฮิวเออฮิวได้ไวขนาดไหนไหมอะไร
รับมือได้ไหมครับผม
ผมเชื่อว่าถ้ามี รอบข้างที่ดีครับ สิ่งแรกก่อน ถ้ามีรอบข้างที่ดีผมเชื่อว่าพี่เป๊กจะ ผ่านมันไปได้ดีแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ครับผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่เป๊กตอนนี้ผมเชื่อว่าการเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ครับ ผมว่าถ้าคนเราอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตที่มันทำให้มันเป็นจุดที่ อาจจะ หนักหรือแรงอ่ะถ้าเราเรียนรู้จากมันได้ผมเชื่อว่าคนเราอ่ะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วใช้มันเป็นโอกาสบางอย่างเพื่อที่ตัวเองจะดีขึ้นในบางมุมได้แน่นอนอยู่แล้วครับใช่
ที่ในฐานะที่เราเป็นน้องเรารู้สึกไงคนที่เสพข่าวแล้วก็ตัดสินจากคลิปไปแล้วจากข่าวโดยที่ยังไม่ฟังความครบด้าน
ครับ ครับ
เรารู้สึกยังไง
จริงๆผมเชื่อว่าทุกเรื่องมันมีสองด้านเสมอครับนะครับแล้วก็แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการเสพนิดนึงครับเพราะว่า ในฐานะของ นักข่าวคนที่เสนอข่าวอะเนาะ มันก็มีหลายมุมมุมแรกก็เสนอเพื่อให้คนสนใจ แล้วก็ให้ข้อเท็จจริงในมุมต่างๆนะครับอันนี้คือหน้าที่ของพี่ๆนักข่าวทุกคนทีเนี้ยในหน้าที่ของคนเสพ หน้าที่ของคนเสพคือเราก็ต้องเสพอย่างมีวิจารณญาณด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราอ่านบางทีเราอ่านหัวข่าวแล้วเราตัดสินแล้วอย่าพึ่งครับ เราดูเรื่องราวให้มันจบสิ้นก่อนเราถึงจะตัดสินได้ว่าสิ่งนั้นเป็นยังไงแล้วก็ท้ายสุดแล้วการตัดสินของแต่ละคนมันก็เป็นข้อคิดเห็นของแต่ละคนอยู่ดี มีอารมณ์ตัวเองร่วมเคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้มันก็ผูกมัดตรงนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เสพอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็คอมเมนต์อย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับเพราะว่า มันก็เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถที่จะไปลงข้อคิดเห็นของตัวเองได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกในทุกข่าวในทุกเรื่องราวของคนที่คอมเมนต์ <coughs> คุณไม่รู้หรอกว่าการคอมเมนต์ของคุณน่ะ มีความ รู้ สร้างความรู้สึกให้กับคนที่อ่านหรือคนที่กำลังโดนสิ่งสิ่งนั้นอย่างไรเพราะฉะนั้น เป็นกลางดีที่สุดในมุมผมสองคือ ไม่จำเป็นต้องแรงก็สามารถที่จะได้ get point across ครับ นะครับก็ <coughs> อันนี้มาจากมุมคนที่พูดตรงมากนะ
ใช่ไง
<coughs> ต้องบอกก่อนว่ามาจากมุมคนที่แบบพูดตรงมากแต่แต่ทุกการพูดของผมผมคิดว่าผมอะ คิดมาในระดับหนึ่งแล้วแล้วผมอยากให้ทุกคนคิดไตร่ตรองเหมือนกันนะครับก่อนที่จะมานะครับ